โอเคมา เราจะมาแก้โทรศัพท์มันแบบว่าชาร์จแล้วเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะดูเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมอ่ะ โอเค ซึ่งเราจะมาแก้ปัญหาไอ้ตึ้ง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 เนี่ยชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะ โดยเนี่ยไอ้น้ำยาลอนสันแหละ ทุกคนจะใช้อันนี้ ลอนสันหยอดใส่ไปนะครับผมแล้วก็ใช้แปรง ขัดแน่ขัดหัวขัดปลายแค่นี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จริงๆคือมันได้หมดเลยนะ ขัดได้หมดเลยนะลำโพงหูฟัง อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรก เราจะหยอดใส่นี้ก่อนซูมมาใกล้แล้ว ขอผ้าหน่อยครับ เราจะหยอดใส่นี้ก่อน นี่ใส่ไปเลยเว้ย เราก็จะขัดเลยเนี่ยนะ ขัดไป ตัวแรกคือโอ้โหคราบอะไรเต็มเลยก็ไม่รู้นะ ขัดไปเลย พักหนึ่งอะให้มันเอี่ยมเนี่ยซ้ายขวา หน้าหลัง คือมันจะระเหยไปเองเว้ยน้ำพวกนี้นะ น้ำไอเนี่ยร้อนสันเนี่ยไปหาซื้อได้นะขวดละ65 บาท ซื้อมาสดๆเลย ไม่ไหว ตึงตั้งตึงตั้งอะไรก็ไม่รู้ ใช้ได้กับทุกรุ่นเลยนะ เนี่ยขัดไป พอ นี่เสร็จปุ๊บ อันที่สองเราจะมาแปรงตรงตูดสายชาร์จกัน เราก็ราดน้ำไปเลยเนี่ยหยดน้ำไปเลยที่แปรง เห็นใช่ไหม เห็นน้ำหยดปะมาไปใกล้ นี่เลยอย่างนี้เลยเรา ลำโพงเนี่ยใส่ให้หมด หูฟังตัวเก่านะตัวนี้ ถ้าตัวใหม่จะเป็นหูฟัง ตรงนี้ โอเค ขัดได้ขัดทุกคน เนี่ยแย่ได้แย่ เยี่ยมเลยทุกคนอะเยี่ยมเลยจริงๆหูนี้ด้วย ดูแปรงนะ ดูดิ รู้สึกได้ว่าดำขึ้นนะ ทีนี้มันก็เริ่มแห้งแล้วเว้ยเนี่ยแห้งละ ไม่มีน้ำละ เช็ดไปเช็ดมามันระเหยนะ โอเค ช่วงนี้ก็จะเสร็จละ มันเช็ดได้หมดเลยนะครับ มันจะระเหยนะ พวกนี้มันจะไม่ทำปฏิกิริยาอะไรกับ iPhone ขัดเอี่ยม เดี๋ยวทุกคนมาดูกันนะครับว่าอีก เนี่ยเสร็จปุ๊บชาร์จได้ปกติเลย แก้วิธีง่ายๆนะ เบื้องต้นนะครับ ก่อนไปถึงมือช่าง ช่างเขาก็ทำแบบนี้แหละ เนี่ย ขัดให้เราเอี่ยมๆ เขาอาจจะมีไม้ขัดแหลมๆหน่อย มีคัตเตอร์บัตแย่ใบ หายเหมือนกัน โอเค แล้วก็รอมันแห้งสัก10 นาทีก็ได้นะ ผมว่า นี่ใส่ชาร์จเสียบไปเลย รูเก่า ชุบ แล้วเรามาดูกัน ติดเลยไม่มีหลุด เห็นไหม กล้องจับไหม ดูเลยไม่มีหลุดขยับแล้วขยับอีกรอบเดียว
เอามา
ผ่าน นี่38นี่อันนี้ก็ปกติเลยเนี่ยแก้
ลอง ถอดแล้วก็เสียบใหม่
ถอดแล้วเสียบใหม่อ่ะ สายเดิมนะสายเดิมมันเก่าเปี้ยดูดิขาวขึ้นเยอะ อ่ะ นี่เสร็จ ดูเหมือนเดิม เรียบร้อย ไม่ต้องถึงมือช่าง แค่ใช้ตัวนี้เนี่ยลอนสัน65 บาทหรือที่อาจจะถูกกว่านี้นะแต่ที่นี่65 บาทใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะบาย
Ain't no fun and easy. I'll follow you, Apollo. I'll follow you, Apollo.